กดหลายเทียไหมล่ะเป็นยังแล้วพอ
กูบ่ฮู้เนาะกูบ่เคยเฮ็ด
ครับ มีไปแล้ว เลือด
นี่เด่นเลย
เอาเหี้ยเออจิบหายแล้ว
เอาพามาพา มึงอย่าบีบถุงเมีย
เออ
บีบมันก็ปวดเด้อ
ไปดี
เดี๋ยวจังค่อย
ย่างเข้าสวมแล้ว ของนี่
เอา
อย่าบีบถุงมึงปาดถุงใหญ่ๆอย่าบีบแม่
ท้ายบ่เห็นหมอเว้ย
อ๋อนี่บ่ อันนี้100ว่าซั่น
อันนี้ก็ร้อยนึงเอาใส่หมดเอา
บ่เออไอ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอ้ยเดี๋ยวนะอันนั้นจะเป็นจุบ่
ฮะ
เพิ่นกำลังถ่ายทำพอดีเลยอันนี้
ปิดจูซะ
เอออันนี้จุไปอันนั้นก้อยไป
น้ำจิ้มจะทำน้ำจิ้มบ่ได้
เออนี่ให้พี่จันจัดเลยไหมหรือจะ เปลี่ยนกางเกงก่อนไหม
อันนี้เหล้าขาวครับ
ตกลงจะก้อยหรือจะจุเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อน
อันนี้มันก้อยอันนี้จุ
เดี๋ยวนะเออเดี๋ยวค่อยทำ
บ่พอก่อนต่ออีก
ก็ได้พี่
เพิ่นกำลัง
เดี๋ยวก่อน
อะไรเออ
อันนี้จุก็ได้อันนั้นก้อยก็ได้
ก็ทำไมไม่ทำทีเดียวเลย
เหลือแต่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอา
ขาดยังขาดซอนเหรอ
เกลือมันนะ
เกลือ
พริกเผ็ดเด้อ
เขาทายทำ
เออ
เออ
เดี๋ยวก็กิน
พริกเผ็ด
อย่าเห็ดเสี่ยว
ไม่ได้
เด้อ
เด้ เอออย่าเห็ดเสี่ยวเด้
เกลือเข้มเด้อ
เกลือเด้บ่แม่นผงชูรส
เขาใช้น้ำปลาไปปะ
เออบ่
ใช่แล้ว
เกียร์นี่มัน เลือดมันก็เค็มอยู่แล้วนะ
เออ
เอาบ่เฮือเธอ
เป็นอย่างนี้ของพี่จันนี่
เอา
พี่จันทำอะไรนะน้ำจิ้มไหม
อิหยังวะ เอาอันอิหยังมาให้มันนะอิหยังวะ
อะไรเนี่ยอะไร พี่จัน
ข้าวเหนียวบ่คันนะ
หรือว่าจะนึ่ง ใส่มะแขวนไหม
บ่เลยอะเว้ยใส่เนี่ยคนละส่วน
เป็นจังไดใส่มะแขวน
สูตรเดียวกันนั่นแหละแต่มะแขวนแก้คาว
จะบ่แข่งกันเผ็ดคืออัน
ห้องเนื้อ
มันสิออกสูตรเลย
มันก็ แก้คาวเลย
บ่เอาทัพพีมาให้มันคนวะ
อันอย่างเงี้ยจุ้ยนะนี่นะ
อืม
เดี๋ยวกัน
ทำจุไอ้พี่
เอาเรียกตอนไหน
เลือดเอาอีกบ่
ไอ้ส่งนี่เลยไหมหรือว่า
พอแล้วพอแล้ว
ต้องทำยังไงอ่ะพี่จัน
อะไร ใส่แก่จู้แก่ยังไง
อันนึงจุอันนึงลาบเหรอ
ลวกจิ้มก็ได้แทน
ฮะ
เนื้อติดมันพร้อม
เป็นไร
จุอะไร
ลวกจิ้ม
มันจะกินดิบมันจะแสบ
โอ้ มันอะไรนี่มัน
เสือ
กินจุลำ
เอาพี่จัน ลองสูตรนี้หน่อย เข้มบ่ ขาดยัง
โอ้สุดยอดแล้ววะบ่ขายจังแล้ว
พี่จันชิมก่อน
อ่ะซิมเอา
เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเอาซิมก่อนมันไม่เหมือน
เข้ม เข้มก่อน
ถ้าจะใส่มะแข่นนะ
รู้สึกว่ามันเข้มมัน
สิใส่หยังเนี่ย
เออ
เพราะว่าเขาคั่วหอม
เข้มบ่
ว่ามันสิบ่ขมเด้
เห็นใจสองอย่าง
ผมแล้วหิวข้าวแล้วบัดนี้
ขมบ่พี่จัน สูตรนี้ได้ไหมสูตรอีสานเลือดเต็งเลย
ขมบ่
ผมแล้ว
เค็มบ่ ขาดยังขาดพริกอ่อนบ่
จะเปียกบ่หัน
ขาดเหล้า
บอ
ขาด
ว้าว
เปียกบ่หัน
ทุกอย่าง
อะไรนะ
เคยกิน
อืม
เบียร์ยังมากินเลยไปกินเหล้า
อืม
ใส่
ชิมไหม
ระวังพัดลมระวังพัดลมพี่
แต่ที่จริงแต่ที่จริงจุกับอันนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละ
เกลือใส่ไหม อืม
จุเนี่ยมัน